สวัสดีครับคุณผู้ชมเมนูนี้จะเป็นเมนูทอดมันกุ้งนะครับสำหรับที่เป็นชิ้นกลมๆนี่คือเนื้อของกุ้งบดนะครับเนื้อกุ้งเกือบ 100% นะครับผสมแป้งนิดหน่อยพอให้จับตัวกันแค่นั้นนะครับโรยด้วยเกล็ดขนมปังนะครับหอมกันเลยทีเดียวครับแกะแพ็คออกมานี่หอมกันเลยทีเดียวครับขนาดจะไม่ทอดนะครับเรามาทอดกันนะครับเราสามารถที่จะมากินไปกับข้าว หรือว่าจะไปกินเป็นของเล่นของว่างอะไรก็ได้นะครับอร่อยกันเลยทีเดียวครับสำหรับทอดมันกุ้งเจ้านี้ สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มใจเลยครับว่าอร่อยจริงๆครับเจ้านี้เพราะว่าผมซื้อมากินหลายรอบแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าในส่วนของการทอดนะครับถ้าเกิดเป็นเตาแก๊สนะครับเพราะว่าเตาแก๊สเราสามารถที่จะปรับไฟหรี่ไฟแรงได้นะครับแต่ว่าเตาไฟฟ้านะครับไฟมันแรงตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทอดความกรอบของมันหรือว่าในความหอมก็อาจจะไม่อร่อยนะครับผมเคยเอาไปทอดเตาแก๊สนะครับอร่อยมากๆนะครับไฟอ่อนๆนะครับทอดแล้วกรอบๆคุณผู้ชมเอ้ยเนื้อของกุ้งเน้นๆเลยคุณผู้ชมแบบหอมมากๆแต่ในส่วนตัวของผมนะครับชีวิตง่ายๆนะครับมีกระทะไฟฟ้าก็ทอดโดยกระทะไฟฟ้านี่แหละคุณผู้ชมนะครับมีอะไรก็ใช้กันอย่างนั้นนะครับเอาไว้แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องสะสมไม่ต้องมาซื้ออะไรเยอะนะครับมีหลากหลายอย่างก็เก็บยากอะไรยากนะครับก็มีแค่ไหนกินแค่นั้นมียังไงก็ใช้กันอย่างนั้นนะครับสบายๆนะครับชีวิตนะครับและสำหรับ6ลูกนี้ก็สามารถเพียงพอนะครับต่อ1มื้อรออีกสัก2นาทีก็พร้อมเสิร์ฟอร่อยๆมาครับคุณผู้ชมครับ